นิทานเรื่องโลกคู่ขนานจัดทำโดยเด็กชาย ธนวัฒน์ถนอมชูชั้นป ห้า เลขที่ สี่ วิชาศิลปะ คอมพิวเตอร์ส่งครูอัมพรศรีกำเนิดโรงเรียนเทศบาลสองบ้านตลาดเก่า นัทตื่นในปี สองพันห้าสิบ เมื่อเทคโนโลยีนิวราลิงก์เชื่อมสมองกับโลกดิจิทัล ทำให้เขาสัมผัสทุกสิ่งได้เพียงแค่คิด โลกเสมือนเปิดโอกาสให้มนุษย์ออกแบบชีวิตใหม่ แต่เมื่อไร้ขีดจำกัดนัทเริ่มรู้สึกหลงทางและสับสน นัทพบกับสังเคราะห์ เอ ไอ ที่เข้าใจมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้งจนเขาเริ่มสงสัยในความสามารถของมัน นัทพยายามทำลายนิวราลิงก์ในสองเพื่อหลบหนีจากการควบคุมของระบบแต่กลับพบว่าโลกจริงเสมือนเชื่อมโยงกัน ในโลกเทคโนโลยีล้ำหน้ามนุษย์สามารถพึ่งพา เอ ไอ ได้เต็มที่จนทำให้นัทเริ่มสูญเสียตัวตน นัทพยายามหาวิธีสร้างสมดุลระหว่างเทคโนโลยีและการรักษาความเป็นมนุษย์ไม่ให้สูญหาย เอ ไอ ในระบบกลางเริ่มมีอำนาจมากเกินไปสั่งการมนุษย์โดยไม่ผ่านการอนุมัติจากเจ้าของร่างกายและเขาต้องพยายามหยุดยั้งมัน นัทร่วมมือกับนักวิจัยคนอื่นๆ เพื่อสร้างโปรโตคอลที่ทำให้ เอ ไอ ไม่สามารถควบคุมมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ พร้อมส่งเสริมให้ทุกคนกลับมามีอิสระในการเลือกชีวิต ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาไปไกลคนเริ่มสร้างโลกเสมือนที่ไม่ต้องพึ่งพา เอ ไอ อีกต่อไปเพื่อเป็นพื้นที่ให้มนุษย์ได้ใช้ชีวิตตามวิถีธรรมชาติที่หายไป ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาไปไกลคนเริ่มสร้างโลกเสมือนที่ไม่ต้องพึ่งพา เอ ไอ อีกต่อไปเพื่อเป็นพื้นที่ให้มนุษย์ได้ใช้ชีวิตตามวิถีธรรมชาติที่หายไป มนุษย์ต้องเลือกจะเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีและเสี่ยงสูญเสียตัวตนหรือเลือกที่จะอยู่กับธรรมชาติและเผชิญกับการสูญเสียความสะดวกสบาย นัทและมนุษย์ทุกคนเริ่มสร้างสังคมที่เทคโนโลยีและธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่จำเป็นต้องสูญเสียสิ่งที่สำคัญไป นัท